ผลเราดีขึ้น
ปู่น้องว่าคักคันแม่นบ่อยู่มื้อนี้ใจขาดเลยแล้ว
อ๋อ <laughs> เออก็บ่ติเพิ่นเนาะตื่นมาบัดเห็นแต่ความเจ็บความเป็นเนาะเออมันก็บัดนี้ออกมานอกนี่พากันโจมออกมาบ่หรือว่ากระเซ็กออกมา
ชม
ชม
โอ้คิดว่าโจมหามสองคนมานะ
<laughs> ว่าได้ผัวก็ชมก็ชม <laughs> ยังชมเมียยังบ่เป็นได้ผัวนี่เบิ่งนะ
มานี่ก็บ่เตียงไปซอยโจมเขาเลยขึ้น
บ่เออ
โอ้หามเขาเลย
เออหาเขาเลยยากแล้ว
หามเลย
บัดนี้มื้อใดซะสิได้กลับบ้านพุ่น
พังเบิ่งเทื่อก็มื้อวันจันทร์เทื่อก็มื้อวันอาทิตย์ เทื่อแม่นบางเทื่อก็สิได้เมือมื้อวันจันทร์
อืม อืม
สิบอกบ่เตียง
เบิด
อืม
สิเอาเพิ่นไปกวดอยู่ทะแหละเพราะว่าไปแล้วในนี่ก็กินยามันก็บ่อันนั้นแหละ
ยังคือเก่าบ่ล่ะ
แม่นยังคือเก่ายังเจ็บคือเก่า
เออ โอ้เจ็บท้องน้อยบ่
ทั้งเจ็บพร้อมทั้งแบบมันนั่นขออนุญาตบัดคำแบบแบบประจำเดือนแบบมันมันก็มาเรื่อยๆนะแบบก็มือ
ทั้งเจ็บทั้งอันนั้น
อืม
บ่ได้เมื่อยบ่ซะเจ้า
มามือบ่มาหั่น
เมื่อย
ทั้งเมื่อย
เมื่อย
โอ้เมื่อย
พร้อม
เมื่อยได้เลือดเลือดออกเนาะ
คืออดอยู่ได้อันนี้เนาะคันเป็นเดือนสองเดือนได้บ่เจ้าเว้ามานะ
ก็ นั่นแหละ
ป๊า
ในช่วงมาเป็นชอนขวัญมาแล้วมาปะเมียนน้ำข่อยดีค่ะ
เอ้า <laughs> มีแนวนั้นนำติ
โอ้
อันนั้นแหละข้อยก็ยังงงอยู่ว่าเอ้าว่าแบบนี้ก็เป็นบ่ว่าเอ้าปะกับ
เออกูย
มาฝากไว้อันนำเจ้าแล้วก็ไป
แม่นแม่น
เอา
ปะกับปะแล้วก็มื้ออื่นพู้นแหล้วข้อยก็เนาะมันนั่นแหละข้อยก็ว่า
โอ้บัดนี้ทางเอื้อยนางสิเอาคอนไปต่อบัดนี้
แม่น
แฮมมื้อแฮมคืน
โอ้โก
<laughs>
อ่ะเปิดภาพมากะตอนแดดๆเนาะพี่น้องเนาะโดยกะทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงกันเบิดสุผู้สุคนคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าทางสาวมุกดาก็เดินทางมาพี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านดงมักแงวเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีว่าได้ข่าวอ่าทางน้องแตเพิ่นเพิ่นน้องเพิ่นอ่าบอกพี่น้องเนาะทางน้องเพิ่นได้มาอยู่บ้านดงมะแงวแล้วว่าซั่นหรือว่าได้ออกจากโรงหืดโรงหมอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็ถือว่าดีมกดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะรออ่าคอยมื้อสิได้กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะมีแต่ว่าคือเก่าคือเดิมเนาะฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะลมๆเด้อพี่น้องเอ้ยหนาวเนาะอยู่ทางนี้ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมบรรยากาศข้างในพี่น้องเนาะพอดีเพิ่นก็มาพักอาศัยนำเอื้อยนางเนาะพี่น้องเนาะโดยอ่า หลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยอ่าซุมแซวอ่าห่มต้นกกตะกบพี่น้องเอ้ยอ้าวสบายดีเด้อทางนี้เด้อเด้อี
สบายด
อ่าสบายดีลูกสาวไอ้นางบ่นี่
แม่น
โอ้ผู้นี้บ่
แม่น
เออบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยนี่งามคือแม่เนาะเออ
<laughs> อย่าย่องหลายเขิน
ย่องหลายเกิน
เขินดึงลงล่ะดึงลง <laughs> เออเออคือแม่เนาะงามงามคือแม่นี่
โอ้ย
บ่ได้เคยเห็นเห็นแต่ผู้นั้นแล้วก็ผู้นั้นก็บ่เห็นอีกอีกคนน่ะสามคนแม่นบ่
อืม เออแม่น
เออ
ผู้ผู้ชาย
นี่ก็ครั้งแรกคือกันเลยเห็นนี่ก็
ผู้ชายนั่นก็คล้ายกันนี่แหละ
โอ้หญิงสองชายหนึ่งบ่
แม่น
เออผู้ชายนั่นลูกกกบ่
แม่น
เออแฮ่งสิใหญ่แล้วเพิ่นเนาะ
ใหญ่แล้วชาวปลายแล้ว
อืมอันนี้ฮอดแล้วสาว
อืม ฮอดแล้วเพิ่นเกิดสองพันห้า
เออพอดีสาวเต็มเนาะ
แม่นผู้อันนั้นน่ะเกิดสองพันสาม
สาว อืมสาวปลายแล้วผู้นั้นก็เนาะไปไทยบ่ผู้นั้นก็
ผู้ลูกกก แม่นคนไทย
อืมอืมๆกะสิได้มาจักมื้ออีกล่ะมื้อนั้นเห็นแม่เจ้าว่าบ่สบายว่าเนาะมาบ้านก็ได้ <laughs>
โดย
โดยเป็นจั่งใดมายังอันนั้นอยู่บ่
เออก็ว่าสิไปเมื่อวันจันทร์นี่แหละ
เออไปหาหมอบัดนี้
แม่นสิไปธาตุวันนี้วันจันทร์แล้วสิ
เออนี่บ่ลูกสาวรับมื้อนั้นน่ะ
แม่น
อืมเขาว่างามคือแม่อีหลีเขาว่า
อืม คือแม่เบิดเนาะ
เออ
เออหน้าตาคล้ายแม่เบิด
อืม
สิเอาเพิ่นไปกวดอยู่ธาตุแหละเพราะว่าไปแล้วในนี่ก็กินยามันก็บ่อันนั้นแหละ
ยังคือเก่าบ่ล่ะ
แม่นยังคือเก่า ยังเจ็บคือเก่า
เออ โอ้เจ็บท้องน้อยบ่
ทั้งเจ็บพร้อมทั้งแบบมันนั่นขออนุญาตบัดคำแบบแบบประจำเดือนแบบมันมันก็มาเรื่อยๆนะแบบก็มื้อ
ทั้งเจ็บทั้งอันนั้น
อืม
บ่ได้เมื่อยบ่ซะเจ้า
มามื้อบ่มาหั้นนะ
เมื่อย
ทั้งเมื่อย
เมื่อย
โอ้เมื่อย
พร้อม
เมื่อยและเลือดเลือดออกเนาะ
คืออดอยู่ได้อันนี้เนาะคันเป็นเดือนสองเดือนได้บ่เจ้าเว้ามื้อน่ะ
เขาก็ นั่นแหละ
ป๊า
ได้สองเดือนเลยเขาก็บอกให้มาแต่เป็นเดือนแรก
ด ยอมแล้ว ข้อยยังใจขาดแต่เดือนแรกพู้นแหล้วข้อย
<laughs>
บ่กล้าเนาะบ่กล้าไปหา
<laughs> เออ
คิดว่ามัน
หมอ
ถือว่าสุขภาพร่างกายเราก็
สิบ่คิดว่ามันสิบ่อันนั้นแรงปานนี้ก็เลยว่า
แข็งแรงอยู่เดะอันนี้
อืม
อืม
แล้วก็สิท่าอันนี้ก็ว่าอดพุ่นเลยสิไปมื้อที่แรกว่ามื้อนี้สิไปหาน้องกระแตอยู่โรงหมออันนี้เพิ่นเพิ่นมาคืนนี้เด้จ้ะ
อืม เอาแบบมาเซอร์ไพรส์เลย
แม่นแบบข้อยก็ไปอันนั้นพ่อเพิ่นมาเพิ่นสอนขวัญมาแล้วมาปะเมียนนำข้อยเด้จ้ะ
อ้าว <laughs> มีแนวนั้นนำติ
โอ้
อันนั้นแหละข้อยก็ยังงงอยู่ว่าเอ้าว่าแบบนี้ก็เป็นบ่ว่าเอ้าปะกับ
เออกู ย
มาฝากไว้อันนำเจ้าแล้วก็ไป
แม่นแม่น
เอา
ปะก็ปะแล้วก็มื้ออื่นพู้นแหล้วข้อยก็เนาะมันนั่นแหละข้อยก็ว่า
โอ้บัดนี้ทางเอื้อยนางสิเอาคอนไปต่อบัดนี้
แม่น
แฮมมื้อแฮมคืน
โอ้โก
<laughs>
ก็สิเฮ็ดได้เนาะ
เฮ้
เออ
เราก็บ่เคย
ยเนาะ
ปกติ
เด้
อืม
สอนมาบาทเดียวแล้วก็รับแล้วแหละเนาะ
แม่นผูกแขนรับ
แม่น
เออ
จับแขนเอาแล้วแหละเนาะอืม
แม่น ก็ยาก
โอ้
ย้านเราลงไปบ่ได้หั้นน่ะเนาะ
ย
แม่นเพิ่นบ่มีเงินค่ารถกับรถเพิ่นก็ตายเพิ่นเว้าหั้นเพิ่นยาก
แบบเพิ่นยาก อืม อ
เออๆๆ
ข้อยก็เลยอ้าวเจ้ายากข้อยสิไปเองว่าข้อยก็เลยก็
ืม
อืม
อืม <laughs>
ขี่รถใช้ทางแหละว่าข้อยก็
อืม
เออ
ก็เลยเมื่อคืนนี้บัดเพิ่นมาเออพอดีแล้วว่าบ่ได้ไปแล้วข้อยก็ได้
นะ เออ <laughs> พอดีเออเราก็ให้จุดถูกอยู่เด้เนาะ
อืม
พอดีน้องแตก็มารับเอาเองเลยว่ะ
แม่นแม่นก็
ถือว่ายังบ่ได้ไปตรวจไปเช็กไสเลยอันนี้
ยังยัง
ป๊าแม่ก็ซะ
อันซื้อยาให้กินนั่นแหละค่ะว่าของหมู่ว่าเออกินยาตัวนี้ลองเบิ่งแล้วก็กินเบิ่ง
โอ
เห็นว่ามันถูก
อืม
้ยคือ
อะนะ
กินแล้วก็ยังคือเก่า
บ่ไป กวดไปเช็กเบิ่งก่อนก่อนกินยา
อืม
เรากินไปทั่วทีปมันก็บ่ถูกเดะเนาะ
กินไปยังบ่ทันได้กวดนี่แหละยาอดเอาไปวันจันทร์พุ่นแหละเฮ็ดได้ซะ
อืม โอ้อดเอา <chuckles>
อดมาแล้วสองเดือนบ่เป็นหยัง
อดเอาแต่สองเดือนนี่ยังบ่เป็นหยังอัน
เออ อีกมื้อ
ถือว่า
นี้ยังแค่
หนึ่งบ่
บ่ได้แรงปานใดแม่นบ่
มื้อเดียว
แรงมันก็ก็ออกแรงอะไรทั้งเมื่อยทั้งนั้นบางคันบางมื้อมันเจ็บแรงก็จนไห้
อ๋อ
ปวดท้องน้อยบ่
แม่นมันปวดมันลอยไปเบิด
อื
โอ๊ยเว้าเป็นตาย้านแท้เนาะ
ม ย้านได้ให้ผู้หญิงพาไปเด้อนางเอ้ยเป็นผู้หญิงผู้
อืม
ก็
หญิงซ้ำ
สิเฮ็ดได้เนาะคันว่า
มื้อนี้มื้อนั้นอยู่แม่ก็ได้
อืม
ไปนั่นเขาบ่เปิดตลาด
คือบ่ไปอันแบบฉุกเฉินซะก่อนแบบโรงหมอเรานี่หมอจีนหมอเวียดเรานี่
ก็ย้านไปก็ย้านแบบมันบ่ถูกย้านแบบมันเสียเงินล้าๆเราก็ยังเงินนี่แหละคันสิไปทางนี้มันสิขาดไปทางนี้
อ้าวบัดนี้สิไปทางไหนคะตอนนี้น่ะอันมื้อวันจันทร์น่ะ
ไปพู้นแฮ่งหนักเด้อเนาะ
ก็คือว่าสิไปพี่เลย
ไปไส
ไปธาตุเพราะว่ามันก็บ่ได้เสียหลาย
ไปไทย
ไปไทย
เพราะว่าแม่น
โอ
มันบ่เสียหลายแต่ยาอั่นมีคนในบ้านเพิ่นดีอยู่หั้น
้ โอ้บัดนี้สิ
เพราะว่าแถวนี้เขาก็ไปเบิดแล้วมันก็บ่ดีเราบัดเงินบ่หลายบัดนี้
อืมบัดนี้สิข้ามไปไทยบ่บัดนี้
แม่น
โอ้ไปพู้นแล้วซะไปบ่มันสุดแล้ว
นั่นแหละข้อยก็ว่าสิไปบ่มันชุดบ่อนหมู่ว่ามันหลายคนดีนะหั้นหั้น
อืม อืมๆๆ
คนในบ้านหลายคนอยู่เขาเป็นเขาบัดว่าไปดีอยู่หั้น
อ
เราก็เลยอืยากไปแบบบ่อนเดียวเลยเงินก็บ่หลายคันว่าเงินหลายยังใครเราไปกวดพี่เออมันบ่เซาเราก็ไปบ่อนใหม่อะนะนี่บัดเงินเล็กน้อยเราก็สิไปทางนี้บัดสิบ่ได้ไปพู้นบัดนี้
ม อืม อืมๆ
คันจะแม่นว่ามันบ่เซาบัดยังคะนิ่งโอ๊ยไปนะหั้นก็ดีเลยเด้บัดว่า
อื
เลยเอาอดเอามื้อนี้กับมื้ออื่นแหละนี่
ม อดเอา
<laughs> วันจันทร์แล้วได้ไป
เอออดเอาซะล่ะเอ้ยเฮ็ดได้ได้ซะ
<laughs> วันจันทร์แล้วได้ไปกวด
เออ
อดเอาติโอ้ยเนาะ
สองเดือนก็อดมาแล้วนะอดเอา
อืม
อีกมื้อหนึ่งสองมื้อ
เบิ่งส่องๆทางนั้นก่อนเฮ็ดหยังเด้อยู่ทางนั้นเนาะอ้าโต
เด้ อ บ่ได้คือได้อันออกมาอยู่นอกบาดนี้เนาะ
เฮ็ดหยังเด้อยู่ อาอิหยังน่ะคืออักละอยู่อันนั้นก็ได้
อ้าวสลบแล้วบ่น่ะ
อิหยังเนาะบัดนี้พากันสลบเลยว่ะ
ป๊านอนกลางเดินนอนกลางดินกินกลางหญ้า
เลย
บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเว้า
ถือว่าอาการดีขึ้นแล้วเนาะแพทย์หมอเพิ่นอนุญาตให้ออก
อืม เพิ่น
เสริมความงามดีกว่า
อืม
ฮะ
เพื่อความงาม
เสริมความงาม
เออไปไปเสริมให้สมก
โอ้ยังมีกระจิตกระใจอยู่ซะได้ซะแล้วบ่หัวน่ะ
ถือว่า แข้งขามันก็
สระแล้วเขาซาเมื่อ
เออ
ดีขึ้นหลาย
วานนี่
โอ้น้ำในถือว่าได้อาบแล้วแม่นบ่
แล้ว
ยัง
โอ้ยังอยู่
อา
เฮ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้บ่เป็นตลกปานใดเนาะ
เออบ่ดอกงามไปลอยอยู่ปุยลุยอยู่
บ่ลอย
ปล่อยรอย
เออ
ปล่อยรอยไปเร็ว
อันนี้หั้นคือขอเพิ่นออกบ่หรือว่าเพิ่นอนุญาตเองน่ะ
เพิ่นอนุญาต
โอ้โอ้โดย
อืม
เออก็ดีแล้วเนาะ
อืม บาดแผลเราดีขึ้นแล้ว
ปู่น้องว่าคักคันแม่นบ่อยู่มื้อนี้ใจขาดเลยแล้ว
อ๋อเออก็บ่ติเพิ่นเนาะตื่นมาบัดเห็นแต่ความเจ็บความเป็นเนาะเออมันก็คือว่ามัน
โอ้ย อืม แต่ละมื้อมาแบบหนึ่ง
ใจเนาะ เออ
ผู้อัน เว้าคือจั่งเว้านี่คันไปห้องหือห้องหมอนี่ผู้บ่เป็นได้สิอั่นใจขาดก่อน
สิเป็น
ผู้มันเป็นน่ะมันจำเป็นแหล้วเนาะ <laughs> ต้อง
<laughs> อืม เออ
มันเป็นแล้วเด้บัดนี้
อยู่อะนะ
เออ
ตอนยามนอน
ใช้น้องบอยยามมาพี่กว่าล่ะมันยังคือลี้ลับซับซ้อนแท้อยู่ทางหลัง
ยามนอนก็บ่จักผู้ฮ้องผู้ค้าง
เออ
ยาก
มันก็คือว่าแหละเนาะมัน
เออ
ศูนย์รวมมัน
เออ
มันก็ยากยากแหละ
มีแต่อุบัติเหตุเนาะรถเหยียบขาเบิดขา
ไผบ่เคย
อืม
สองข้าง
เห็นต้องไปโรงหมอ
โอ้ย
พู้นสนับสนุนไผบ่เคยเห็นแล้วไปโรงหมอ
อืม แม่นแหละศูนย์รวมเด้อยู่หั้น
ไผอยากไป ไผอยากไป
ศูนย์ตำรวจ
อ่า
เออบ่มีไผอยากไปแล้วเนาะ
เป็นหยังเป็นหั้นก็รู้เบิด
เออแบบใดมีเบิดเนาะรู้เบิด
เออมาเมื่อคืนนี้ติ
อืม
แม่นแล้ว
จักโมงน่ะมาฮอด
สิบโมงบ่
สิบโลเนี่ย
อาเพิ่นออกค่ำอีหลีซะเนาะ
ซาสิบโมง
เพราะว่าเบาเตียงเพิ่นไปเอาเพิ่นคาเวียกรถก็ติด
รถติด เขาไปบุญตาทางหลาย
โอ้แม่นงานทาสเด้เนาะ
รถบุญเด้แม่นบุญหลาย
เมื่อวานนี่เนาะ
มาทางนี้มาทางหันยัง
บุญนั่น
เออ
มันหลายรถน่ะงานบุญ
แม่นๆๆให้ซุเจ้าพากันกินข้าวกินน้ำแล้วล่ะ
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
ลาบหมู
โอ้แต่แซ่บแท้ลาบหมูพู้นน่ะ
ให้นั่งหลับหมู
แม่นางได้เฮ็ด
อ๋อฝีมืออ้ายนางอีก
อืมเมื่อคืนนี้ลักจ้ำแกงหน่อไม้เด้อ
อืม อาเป็นจั่งใดบัดนี้
แซ่บเฮ้ย
โอ้
อยากแรงบ่
รอดไปซะแซ่บคิดว่าปวด <laughs> ใครอยู่แซ่บเออ
เพิ่นบ่ให้กินบ่ซะหรือว่าแนวใด
เพิ่นบ่ให้กินมันมีปลาแดก
อ้าวแบบปลาแดกเด้ของหมักของดอง
เอออาๆๆ
แต่ลักกินแล้วได้เลย
ก็ กินก็บ่กินหลายบ่กินเต็มซบเต็มปากคือเจ้าของบ่เป็นหยังแล้วเนาะ
จนอิ่มเลย
อืม
จนอิ่ม <laughs> เออคาร่ำเอานำหั้นแหละ
กินนิดๆหน่อยๆแหล้วเนาะ
จำน้ำมันก่อนว่าอยากเข้าเด้บ่แล้ว
หลาย อืม
กินอิ่มแล้วข้าวเพิ่นเห็นน้ำแกงหน่อไม้แม่นน้ำแกงหน่อไม้บ่นะวะ
ยั่วคือเก่าได้บาดแผลเนาะ
กินอีกบัด
คันมันยัง
อื มบัดนี้ออกมานอกนี่พากันโจมออกมาบ่หรือว่ากระเซ็กออกมา
ชม
ชม
โอ้คิดว่าโจมหามสองคนมานะ
<laughs> ว่าได้ผัวก็ชมก็ชม <laughs> ยังชมเมียยังบ่เป็นได้ผัวนี่เบิ่งนะ
มานี่ก็บ่เตียงไปซอยโจมเขาเลยขึ้น
บ่เออ
โอ้หามเขาเลย
เออหามเขาเลยมันยาก
หามเลย
<laughs>
แล้วมัน
โอ้
ซักษา
เออ
ย่างจอกๆแจ๊กโจมเขาเลยขึ้น
เออ โจมได้สบาย โจมไปโจมมา <laughs> เออ
บ่มันก็เริ่มบ่ปวดแหน่แล้วเด้
อืม เออ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วหลายบัด
หากเมื่อคืนนี้มันปวดมันเย็นเด้อากาศเย็นเย็น
อืม ปวดปวดมันก็
ก็เย็นก็เริ่มปวดนิดหน่อย
มันก็บ่แรงปานใดดอกเนาะ มันก็สิตอบมุบๆมิบๆเล็กๆน้อยๆหั้นแหละ
อืม
อืมเดี๋ยวสิอืดบ่
<laughs> อ้าวของฝากไงมึงแหน่แม่ค้าเพิ่นเอาให้ถุงจัมโบ้
โอ้ขอบใจเด้อ
ไปถึงตัวต่ำบ่เออ
เออ ข้าวเปียกพี่น้องเอ้ยเส้น อยู่ในอัน
อู้ตุน ป๊าตุนอื้อ
อืดแหล้วกินแล้วแหละ
เออมันหากสิอืดอ๋อ
โอ้ป๊
<laughs> ไข่อึง
ไข่
าโต๊ะเห็น
ลือ
เพิ่นให้หลายมันยังคือ
ทง
<laughs>
ถุงจัมโบ้เลย
บ่กับอันน่ะร้านนี้เลาก็ขายหลายแน่ได้ร้านนี้นะ
เอาถ้วยมา
ไปแม่น้องบอยเอาถ้วยมาบัดนี้
แม่นๆ ขายหลาย เราขายหลาย
เพื่อทำคลิปแล้วแล้วมันอืดก่อนเด้
แนวปรุงมาสิปรุงให้กิน
กินแล้วแหละ
เออ
มื้อนี้นะ
อันนี้
ไปๆเอาถ้วยมา
ไปไป ไปเอามา
สิบเอ็ดโมงยังล่ะ
เออ
ง่ายรถ
สั่งพี่น้องเอ้ย
ข้าวเปียกปลาบ่
ไก่
ไก่
ไก่บ่
บ้านที่เนาะสวยเนาะ
เออ
เกิด
เออๆเอาไปล่ะเอ้ยอืม
พากันนอนอยู่นี่บ่เฮือนในนางนี่บ่
แม่น
อืม บัดนี้มื้อใดซะสิได้กลับบ้านพู้น
พังเบิ่งเทื่อก็มื้อวันจันทร์เทื่อก็มื้อวันอาทิตย์ เทื่อแม่นบางเทื่อก็สิได้เมือมื้อวันจันทร์
อืม อืม
สิบอกบ่เตียงสิอยู่พี้ก่อน
อืมเดินทางก็ยังสองจิตสองใจเนาะคันบ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อเนาะ
อืม
เรามาส่งคือเก่าเนาะ
อืม โดยเราก็ดีมุกดีใจเนาะทางอ้ายเพิ่นก็สละเวลาพาเมือพามา
เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ยังคาเวียกเพิ่นไปเอา โทรบอกเพิ่นว่าไปเอา
อืม
อืม
คันแม่นว่าสิได้ออกมื้อนี้แหละแบบเพิ่นไล่อีกหั้นนะมันก็สิแพงเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อบางเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้มื้อวันอาทิตย์
อ
มื้อวานนี้แบบคันแม่นว่ามื้อวานนี้คันแม่นว่าตัวผู้ว่าหมอใหญ่เพิ่นบ่ลงมาก็บ่ได้ออกคือเก่า
ืม บ่
อืม
อันนี้เพิ่นลงมาบอกเองว่าออกเพิ่นว่า
เออหมอใหญ่เพิ่นลงมาบอกติ
อุ้ยล้นถ้วยนั่นน่ะ
โอ้ยล้นแล้วถ้วยน้อยโพดนะ
โอ๊ยถ้วยน้อยแท้
เอาสองใบ
อื้อเอาสองใบ
อืมจงใบแบ่งกัน
อืม
กินนำกัน
กินนำกัน
กันเมียกินก่อนเนาะ
นะมีตอนเที่ยวตรงนี้สินี่คือ
อืม
เมียกินก่อนผัวกินนำหลัง
ค่ะ ทางลือคันอยู่ใกล้ๆเด้นี่
บ่แม่น
<chuckles> อืม
เออแต่ที่ว่าเราอั่น
เราใส่น้ำน้อยไปจังเนาะ
บ่แม่นจักแบบเราแบบยังลวกบ่นิ่มบ่หยังแล้วเราใส่ถุงเออไว้
จักจังว่า
ซาแต่เก่า
ล้น
กับเราใส่น้ำหน่อยนี่
เราลวกบ่อยากอันนั้นปานใดเลย
เออ
เส้นร้าย
อยากอ่อนนะอยากแข็ง
ลายเส้นร้าย
กับอันยายนี่เราเราให้เส้นหลายนะยายนี่นะ
อืม
อืม
โอ้ๆๆโอ้
ล้นล้น
ล้นแท้ๆมา
ฮึต้องไปเอาถ้วยใหญ่ๆมาติ
มันใหญ่สุดเลย
ใหญ่สุดเออ
เออตัวเยอะอันคอยใส่สองถุง
เอาแล้วอยู่เรือนเพิ่นไปเอาแม่
กะละมัง
อือค่ารถก็สามแสนเลย
สองคนพันหนึ่ง
หือ
สองคนหกแสนน่ะ
อยู่ไส
อืม
เมื่อบาท
ไป
ขึ้นมาเอามือขึ้นมาสองคนพันหนึ่ง
โอ
ก็มี
้
อืม
เงินพันเดียวอีกโอ้ยเสร็จ
คนละหกแสนคนละสามแสน
แจบ
เจ็บ
สิฮอดบ้านอยู่บ่เพิ่นคิดในใจ
อืม
อืมบัดนี้ฮอดจุบเจือบ่
ฮอด
เออบ่ได้ตกรถติ
บ่
เออ <chuckles> ไคอยู่
มาฮอดจักปี
อืม
โอ้แล้วใส่ไก่เนาะ
อืมข้าวเปียกไก่
ไก่แล้วก็ยังว่าดำๆ
สูตรมาจากไทยพู้นเด้นี่ก็บ่ได้แม่นมาใกล้ๆเด้นี่
แต่กี้ แต่กี้เราเลาะขายได้เราขี่รถซาเล้งแล้วเขาป๊อกป๊อกป๊อกยังจื้อได้อยู่
เออ
โอ้ มาหาเลาะขายติ
แม่นเราเลาะขายแถวบ้านนี่แหละ
อืม
อืม
ข้อยเห็นแต่บ่าวทาน่ะมักๆนะข้าวเปียกร้านลาวน่ะ
ช่างว่า
เออ
เจ้าก็ไปเอาถ้วยมาแล้วก็แบ่งให้เราเร็ว
ไปเอามาไม่พอ
เราไปเองเนาะเด้
แม่นนั่นแหละลูกก็บ่ไปจักเทื่อ
ถือ ถือแฟบมากเลยตกเสียงนะสิขายมา
อ้าวสูตรเราคือมีอันหัวหอมนำบ่เฮ้ย
อ้าวสูตรไทยเด้
เออหัวหอมบ่
ข้าวเปียกไทย
หัวหอมหรือกระเทียมอะ
<chuckles>
กระเทียม
กระเทียมกระเทียม
กระเทียม
น้ำเชื่อมมันน่ะ
มาปีกจำกะปี
น้ำอันนั้นมันเด้
อืม
มักพริก
เอาพริกแล้วน่ะงามงามข้อยเห็นอืม
แซ่บบ่
เผ็ดก็เว้าโลดนะโอ๊ย
หวานหวาน
<laughs>
เบิ่งค่ะ
มันเหม็นกะปิ
อืม
ถ้าเอาถ้วย
ชิมน้ำไหม
นัวอยู่บ่น้ำมันอืม
<laughs>
เผ็ดแล้วมันขึ้นหัว
ลองตอบเลยบ่
หาใส่ว่าบ่เผ็ดว่ากินนี่นี่เห็ดหอม
เออเอา
โอ้มักพริกบางอันก็หวาน
มีเห็ดมีหยังอีกได้สาวนวลเอ้ยพู้
ป๊าด
โอ้
คนป่วยนี่
เป็นจั่งใด กินบ่หัวกระเทียม
ป้อนคนเป็นบาด
บ่โอ๊ยบ่ฮ้อนบัดนี้อะ
ตุ้ม
อืมถือว่ามาก็มาขอพักนำเอื้อยนางเนาะอืมมาพักพี่
พ่อน่ะนอนอยู่เรือนนั่นน้องตุ๊กบ่อืม
เพราะว่าบ่ อืมเพิ่นมานอนอยู่เพิ่นเพิ่นเข้ามาแล้วบ่สาระแต่มื้อจะมานี่ยังอยู่โทรบอกเพิ่นแล้วบ่ยังเอ้าคือบ่บอกเพิ่นแหน่จักหน่อยผัด
บ่รู้ติ
เราซัดลงไปพุ่นพอแรงเด้อหั้น
บ่ไปแล้วบ่ไปแล้ว
เราบ่ไปแล้ว
หือ
เราต้องเบิ่งคลิปแล้วเนาะ
โอ้ยบางเทื่อเราบ่ได้เบิ่งเด้ฉันโทรบอกแหน่พ่อเอ้ยเรามาฮอดแล้วเด้อตอนนี้เราพักอยู่เรือนเอื้อยนางบอก
เราบ่เห็นเด้ซะ
แล้วจั่งโทร
เลาแหน่เจ้าก็ อืม
โทรบอกเลาให้มาบ่มาก็
โทรบ่ติดจักเทื่อ
ให้รู้เนาะ
ก็บอกน้องก็ได้นะบอกน้องตุ๊กน้องติ๊กน่ะยันจักหน่อยเลาก็ห่วงคือกันแน่น่ะ
ไปบ่
ปรุงแล้วบ่
ยังถ่าอีพ่ออยู่
ท่าอิหยังอีก
โทรศัพท์
แล้วไปเข้าห้องน้ำเด้อ
แบบนี้เครื่องปรุงเพอนี่ยังมีแต่น้ำตาลกับมักพริกซื้ออยู่
อยู่ไส
อืม
อยู่พู้นแหละ
แต่ว่ามันเป็นนำอันนั้นจ้า
อืม
นำร้านเขาบ่มี
มันบ่แซ่บซ้ำซื้อ
อืม
บ่
มาบ่กินซ้ำมื้อนี้
คิดว่าเขาปรุงให้นำซีมเบิ่ง
อืม เป็นจั่งใด
จะแล้ว
จะเร็ว <chuckles>
จะเร็วแล้วเขาเครื่องปรุงเขาบ่ได้ให้
อืม
นี่ปลานี่ก่อน
มันก็อยากอืออยากไข้แน่พี่น้องเอ้ยเผื่อมา
แบบนี้แหละมันจั่งได้กินหลายคน
อืมจัดไป
อืม ออกมาเพิ่นก็บ่ได้เอาหืดเอายาให้บ่ล่ะ
ยามีสี่แผงสามสามแผง
ยาเม็ดบ่
อื
อ๋อ
ม
ให้กินนำแหน่เนาะ
ให้กุ้มสิบสี่มื้อบ่กุ้มดอก
เพิ่นเว้านะ
เช้าเพลแลงเช้าเพลแลง
เออถ้าว่าเพิ่นเว้าให้กินฮอดสิบสี่มื้อเจ้าก็ไปยื่นเอาใหม่ตามแพทย์หมอสั่ง
อืม
มาพี่พ่อ
หั้นแหละโอ้ยาพาราแก้อักเสบแก้ปวด
อืมยาแก้ปวด อืม
เออปรุงแล้วกะ
โอ้ได้ไม่ตู้อีกบ่เอาพี่เอาพี่โอเค
<laughs> เอาแกงให้ปู่นำ
โอ้
เจ้าขี้บ่เป็นดอก
กว่า
ตะเขียบเพิ่น
อืมเบิ่งเราปรุงก่อน
คนลาวเขาเอิ้นมะเขียบ
อืมตะเขียบ
<chuckles>
มักเขียบว่าซั่น
ว่าไปอีกแล้วตะเกียบ
อย่าพาวกลัวแหละ
อา
โอ้ยไผอยาก
<laughs>
อืม
เอาเค็มนะหั้น
อาใส่หลายๆเด้
เอาเ
โอ้
เนาะ
ค็มๆเราจั่งได้กินผู้เดียว
โอ้ใครดอกกินผู้เดียว <chuckles>
กินบ่เบิดอีกแล้วเนาะอืมใส่หลายๆ
อืม
สิเค็มหั้นติ
ปีคือเป็นสีแดงๆ
แต่เก่ามีมักนาวได้มีบ่
ปีแสบนั่นน่ะ
มะนาวบ่มี
น้ำส้มหั้นแหละ
ปีนัวกับปีแสบ
ชิม
เออ
โอ้ยกินแต่กะปิแล้วก็บ่กินนะเนาะ
ให้พ่อ
เอา
ซิม
ลองลองชิมหมากพริกเบิ่งบ่
ส้มส้ม
โอ้ย มันก็
ข้อยชิมบ่แห้งเห็นสิเป็นหยัง
ร้อนกกหูพู้นแหละ
เอาก็สิเป็นหยังเอาก็ชิมให้ชิมมันแซ่บบ่
หมักพริก เอาบ่หลายมันสิแสบ
จบ
มันนัวอยู่แล้วอันนั้น
บาด
เออโอ๊ยแย่แล้วชิมแต่กะปิกะปิแล้วก็บ่ชิมเด้เนาะกัดกับเผลอกับอันนี้ยังว่าเนาะ
เอาแบ่งไว้ไว้อันน้องอันแต่กะแบ่งให้ปู่ให้กัดหมากพริกกับกะปิ
ก็ตำสิ้นเจียวแล้วไปซิมแต่เจียวเนาะ
เออ <laughs>
แสบตำเจียวแล้ว
โอ้เฮีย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 
ตั้งออกอีกลงหล่นมันหล่น
อะตักออกตักออกพี่ตักมาพี่นำ
เออ
เฮียแล้วเฮียแล้ว
เอา
เอาออกใส่สาดพู้นนะเอ้ย
อืม
ผัวหั้นนะมาตักหา
ใส่แต่เฮาเนาะ
เพิ่นอยากแบ่งเองเพิ่นชุดเพิ่น
อืมเอาว่ากันไป
ไปสอได้จนเพิ่นหายไป
หนึ่ง
อืม
เออ
หนึ่งสอง
เอาเขาจ้ำๆกันเหรอ
มันจำเลย เนี่ย
เออ
จักหน่อยสาวหมุกเรารำคาญเราเมื่อปะจะได้
โอ้
บ่มื้อดอก
เอาที่สบายใจโลด <chuckles>
ซาวก่อนซาวก่อน ตอนนั้นยังบ่ได้ปรุงเด้อ
มีเห็ด มีเห็ดมีหอนอีกเนาะเฮ้ยเราเห็นเนาะ
อืม
เออ
เห็ดหอมบ่
เอาแล้วเหี่ยอีกแล้วเฮ้ย
แม่น
อืมมีเห็ดหอม
มีแต่ร้านลาวนี่แหละอยู่อั่นอยู่อั่นเขตเรานี่เนาะซาไปกินมานี่บ่ได้เคยมีเด้อใส่หัวกระเทียมใส่เห็ดหอมนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
สูตรแล้วสูตรเพิ่นมาแต่ไทยพู้นเนี่ย
หวานเด้
โอ้เจ้าไปกินน้ำตาลเนาะ
มันก็หวานเลยเนาะ
แฮ่งหวานคักแล้วกินน้ำอ้อยแฮ่งกว่าหั้นนะ <chuckles>
แซ่บแต่ถ้วยเจ้าได้บ่ถ้วยตัวแวงมันบ่แซ่บได้บัดนี้
ชิมก่อน
อืม
ถม
น้ำตาลเบิดนี่น้ำตาลน่ะใส่บ่เบิดน่ะอืม
ใช่แล้วก็สิแบ่งมานี่
ใส่นี่โลดซะ
อ้าว <chuckles> โอ้ย
เจ้ามักแบบใด
จะถามแล้วนะ
ส้มๆบ่
จั่งใดก็ได้เอาว่าได้เบิดพอ
เด้ผัก สิบสิบพันเด้นี่อยู่เมืองคง
อืม
ผักนะ
อืม
ทำนี่ได้เนาะสิบพันเนาะ
อืมอันนี้เราก็ให้หลายเติบได้เนาะผักอะ จะสิครึ่งถุงยางพุ่นน่ะ <chuckles>
สิได้แต่บ่มีน้ำเนาะ
คันมันกาใหญ่นี่ปลูกก็เป็นเดะ เห็นซื้อมาแล้วก็ไปปลูกโอ้งาม
บ่
อืม
อืม
ดีหากมันโป่ง
อืม
บอกสูตรปลูกผักบ่บัดนี้
อือ แนะนำเดะ
โอ้
อืม
ข้อยปลูกยังบ่เคยตายเลยเด้อสิบอก
พังเด้อเอฟซี
อืม
อืม
ปรุงแล้วเนาะ
อืม
ถ้าเอาเหง้ามันไปปลูกเด้มันก็
รากแก่เด้รากแก่มันก็ป่งคือว่าล่ะ
ก็ขึ้น
อ๋อ
นี่ถ้วยอีพอน้ำหลาย
ปูต้นย่างไปรอบสองเลยตั้งแต่ยังบ่แล้วอยู่ <laughs> เออ
อ๋อช่างดีบ่
อืม
มันเราบ่เผ็ดให้เราใส่หมากพริกอีก
อืม
อันนี้เราสิกัดแล้วยังวะ
เออ
บ่มีผักสลัดเนาะ
อืม
บ่มีล่ะ
เขาบ่ใส่ให้
นี่ผักนี้ก็ได้
จักจำปิจำแปะจ้ะ
<chuckles>
อะเจ้าเฮ็ดหยังกับเราอะนะ
เอาลูกโดดให้เรา
เอาปีกใส่ให้
ลูกโดดสองลูกลูก
อ๋อ
ให้ก็ให้เลาไปนำ
ระเบิด
แต่ว่า วางยาพอเด้
ไอ้พอวันนี้
อืม
อืม
บ่พออิหยังนี่เด้ยังอยู่น้ำน้ำน้ำปลาบ่ครับตีมันก่อนแหล้วสิมาฆ่าหื้อ
<laughs>
รสชาติดีป่ะ
แต่รสชาติดีว่าซั้น
อืมรสชาติดี เด้เชียวมันลูกสะใภ้
ไผ
อ่า
แล้ว
ไผ
เติมอันนั้นแฮ่งแฮ่งรสชาติดีคักเด้อตัวนั้นน่ะ
ตักให้ก็ได้
หมอน
<laughs> ร้อนท้องหมูเว้ยอ่ะชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
เอาตะเกียบ
ลูกชิ้นติดกัน
นั่งดีๆ
เป็นจั่งใด
อืมสมๆ
โอ้มันบ่ได้ส้มติแล้วอย่ากิน
แล้วเราอีกกินลูกชิ้นเนาะ
ตาย
เอ้อเจ้าไปกินลูซีนมันก็ส้มแล้วก็กินน้ำมันพี่
เออ
บ่ได้กินตอน
ฮ้วย
ไปกินตอนวะ
มันลูกชิ้น ลูกชิ้นส้มมันก็ยังมีอาการอยู่เนาะเฮ้ย มันเป็น เอออืม
สลัดได้น้องบอยไปหากินแต่ตอน
อืม
<laughs>
<laughs> คือกันอยู่บ่รสชาติกับอยู่พู้นบ่คือ
อยู่ไสอยู่บ้านแม่นบ่
อยู่บ้านเพิ่นหั้นแหละ
อืม
เพื่อนน้าบ่าวเจ้าแซ่บบ่ได้แซ่บ
เออเรือนบ้านน้องบอยก็ขายเฝอข้าวเปียกบ่
ขาย
อืมถ้วยเท่าใดอยู่พู้นเพิ่นขายเนาะ
บ่ได้ สามสิบ
สามสิบ
โอ้อันนี้ยี่สิบห้าพันหรือว่าสองหมื่นห้า
เออเป็นบางร้านบางร้านก็สามสิบ
อืม สี่สิบก็มีเนาะ
แม่น
อยู่นาซายน่ะสี่สิบแพง
คัน
สามห้าก็มี
คันซื้อนำน้าไผเลาขายให้บ่แพงเลาขายเจ้าห้าพัน
อืม
อืม
อืมๆเอาๆซะเดี๋ยวให้ทางน้องกระแตเพิ่นกินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิอายกล้องเนาะคำใหญ่ซ้ำอ้าวแฮ่งคักซะบัดนี้ <laughs> เด้ออ่ะเดี๋ยวอันสาวมุกดาก็สิเบรกคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะเดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นกินก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเด้อทางน้อง
สบายดี
ทั้งสอง
สบายดี
เด้อ
เฮาแล้ว
อ้าวบ่เอิ้นป้าลุงน่ะบ่
มาเด้อปลาลุงกินนำกัน
เออได้กิน
ลืมลืม
ลืมฮอดป้าลุงว่ะ
ลืมเลย
เออเอาๆพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะขอมุกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะเข้ามาให้กำลังแรงใจเด้อเนาะตอนนี้ก็ทางน้องแต่ก็อยู่เรือนอ้ายนางพี่น้องเอ้ยหรือว่าพักอ่าอยู่เรือนอ้ายนางก็พุ่นแหละอ่าคำบอกวันที่กับวันจันทร์เนาะเพิ่นสิได้เดินทางกลับอ่ามีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอมุกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะเข้ามาให้กำลังแรงใจสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี